สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะดาก็จะมาแนะนำนะคะเว็บไซต์นะคะที่ใช้ในการหา keyword นะคะของEsty นะคะ เว็บไซต์นี้นะคะมีชื่อว่า eRank นะคะ เว็บไซต์ eRank นะคะเดี๋ยวดาก็จะเขียนลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะ เว็บไซต์นี้นะคะจะไม่มี affiliate ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ฟีเจอร์ตัวที่ดาใช้อยู่นะคะจะเป็นฟรีนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ จะเสียเงินนะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ อยู่ที่ 6 ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ มันก็จะมีฟีเจอร์หลาย ๆ อย่างนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถทำได้ แต่แบบที่ฟรีใช้ไม่ได้เนาะ ก็เพื่อนๆก็ลองมาอ่านดูนะคะ ลองมาศึกษาดูนะคะ เพื่อนๆคนไหนอาจจะลองจ่าย6 ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ มันก็ไม่แพงมากนะคะ มันอาจจะทำให้เพื่อนๆขายสินค้า Esty ได้นะคะ วันนี้เรามาดู keyword นะคะ หลังจากที่เพื่อนๆนะคะ search นะคะ login เข้ามาแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆมาตรงที่ keyword tool ตรงนี้นะคะ อย่างแบบฟรีนะคะ มันจะให้เราใช้ได้ 50 50 ครั้งต่อวันเนาะ อันนี้เพื่อนๆถ้ามาคลิกตรงนี้มันก็จะมีบอกนะคะ แบบฟรีนะคะเขาจะจำกัดไว้ให้นะคะ วิธีการก็ให้เพื่อนๆ enter keyword แล้วก็กด search นะคะ อันนี้ก็จะเห็นว่าดาก็มา search เยอะเลยนะคะ สมมุติดาเป็น dog shirt นะคะ แล้วก็ กด go อันนี้มันก็จะบอกนะคะค่านะคะของ keyword ตัวนี้เนาะ แล้วก็เป็นคู่แข่งนะคะ คู่แข่งเยอะมาก อันนี้มันก็จะมีบอกราคาด้วยนะคะ ราคาค่าเฉลี่ยนะคะ ว่าที่เขาขายเกี่ยวกับเสื้อผ้าdog shirt เนี่ย มันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็นตัว keyword นะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ keyword ตัวนี้ไปใส่ในหัวข้อของเพื่อนๆได้เลยนะคะ dog shirt dog mom dog mom shirt นะคะ dog love นะคะ ถ้าลงมาเรื่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น keyword นะคะ long tail ไหมนะคะ มาดูตรงนี้นะคะของ long tail keyword นะคะ ส่วนตรงนี้เราต้องจ่ายเงินนะคะ เราถึงจะเห็นตรงนี้เนาะ อันนี้เราใช้แบบฟีเจอร์ฟรีนะคะ ตัวนี้นะคะก็คือเป็น dog love dog lover shirt ตัวนะ ตัวนี้ก็จะเป็นlong tail keyword นะคะอันนี้มันก็จะมีบอกให้ผ่าน Google นะคะ มันก็จะมีหลายหน้าเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆมาเลือกดูตรงนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆก็ใช้คำ keyword ตรงนี้นะคะ ไปใส่ ในหัวข้อนะคะ ตรงหัวข้อของรายการ list ของเพื่อนๆนะคะ เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ มันก็จะมี list ให้เพื่อนๆดูนะคะ เพื่อนๆก็ลองมาศึกษาดูนะคะ เว็บไซต์นี้ ดาก็ถือว่าเป็นเครื่องมือที่ดีทีเดียวนะคะสำหรับ คนขายใน Esty นะคะ อย่างน้อยยังเรานึก keyword ไม่ออกนะคะ เราก็มาดู keyword พวกนี้นะคะ แล้วราคานะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนต้องการที่จะจ่ายก็ไม่แพงด้วยนะคะ 6 ดอลลาร์ต่อเดือนก็ถือว่าถูกมากนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับเว็บไซต์อื่นๆนะคะ ดาไปใช้เคยใช้ในอีกเว็บไซต์หนึ่งนะคะ ต้องเสียประมาณ 19.99 ก็ประมาณสัก 20 ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ ตัวฟีเจอร์ที่ใช้มันก็จะคล้ายๆกับเว็บไซต์นี้นะคะเผอิญว่าดาไปรู้จักเว็บไซต์ตัวนั้นก่อนเว็บไซต์นี้นะคะ แล้วอันนี้เราไม่ต้องเสียเงินเราใช้แบบฟรีได้เลยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็จะมีสั้นๆเนาะมาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เว็บไซต์ที่ในการหา keyword กันนะคะ ถ้าเพื่อนๆถูกใจนะคะ ก็กดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมไปเข้ากลุ่ม Facebook กันนะคะ วันนี้ก็มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ